สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TP คนรักดีนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมบ้านสวนอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นบ้านชั้นครึ่งมีทั้งหมด 6 ห้องนะครับ ชั้นล่างมี 3 ห้อง ชั้นบนมี 3 ห้อง มี 4 ห้องน้ำอยู่ทางด้านล่างนะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ3 ไร่ 2 งาน 32 ตารางวาโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ ราคาขายไร่ละ 3,500,000 บาทนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางเส้นหลักเส้นนี้นะครับ ทางด้านหน้าติดถนนประมาณ 24 เมตร หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ อยู่ไม่ไกลจากตลาดอำเภอบ้านนาประมาณ 17 กิโลนะครับ ทางด้านนี้ก็จะไปที่ตลาดอำเภอบ้านนานะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะไปที่แหล่งท่องเที่ยวน้ำตกมิตรภาพบึงไม้ หรือสะพานไทยลาวประมาณ 1.5 กิโลนะครับ จะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปชมทางด้านหลังของบ้านสวนนะครับ ที่เป็นสวนผลไม้นะครับ มีผลไม้อยู่มากมายนะครับ มีต้นไม้รวมๆแล้วก็ประมาณ 200-300 ต้นเลยนะครับ เป็นบ้านสวนที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครนะครับ แนวเขตแดนก็จะเป็นแนวต้นไม้ตรงนี้นะครับ มีผลไม้มากมายเลยนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านหลังของบ้านนะครับ เป็นบ้านที่ออกแบบได้สวยนะครับ ออกแบบได้สวยน่าอยู่มากๆนะครับ แนวด้านนี้ก็จะเป็นแนวเขตแดน ฝั่งทางด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายถ้าเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินนะครับ ความยาวลึกอยู่ที่ประมาณ 210 เมตรนะครับ มะยงชิดก็เป็นลูกแล้วนะครับ มีมะยงชิดรวมๆแล้วก็น่าจะประมาณสัก 30-40 ต้นนะครับ ทางท่านเจ้าของท่านบอกมานะครับ ประมาณนั้นนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายมากๆนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางเส้นหลักนะครับ อยู่ไม่ไกลจากน้ำตกมิตรภาพบึงไม้ หรือสะพานไทยลาวนะครับ ประมาณ 1.5 กิโล ตลาดอำเภอบ้านนา 17 กิโลนะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชล 46 กิโล อำเภอแก่งคอย 39 กิโล จังหวัดสระบุรี 33 กิโล ส่วนฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 81 กิโลนะครับพาท่านผู้ชมเดินชมทั่วทั้งสวนกันนะครับ มะยงชิดตอนนี้ออกลูกเต็มต้นนะครับ เป็นสวนผลไม้ที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับ สามารถที่จะเก็บกินเก็บขายได้นะครับ ส่วนความยาวนะครับ ทางด้านข้างฝั่งทางนี้ก็คือฝั่งทางซ้าย ถ้าเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินนะครับ ความยาวฝั่งทางด้านนี้อยู่ที่ 210 เมตรนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านขวาก็จะมีแนวที่เป็นรั้วลวดหนามนะครับ กั้นกันยาวถึงด้านหน้าเลยนะครับ ความยาวด้านข้างฝั่งทางขวาอยู่ที่ 220 เมตรนะครับ ส่วนทางด้านหลังกว้างอยู่ที่ประมาณ 12 เมตรนะครับ ทางด้านหน้าแปลงที่ดินก็จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 24 เมตร มีต้นยางนานะครับ ต้นใหญ่สูงเลยนะครับ อยู่ในพื้นที่แปลงของเรา อยู่ทางด้านหลังแปลงนะครับ ต้นใหญ่เลยนะครับ พืชผักสวนครัว ข่าตะไคร้ ท่านปลูกไว้เยอะนะครับ ปลูกไว้เต็มพื้นที่ มีผลไม้หลายๆอย่างครับ ขนุนก็มี มะพร้าวน้ำหอมก็มีเยอะนะครับ กอไผ่ก็จะอยู่ในพื้นที่แปลงที่ดินของเรานะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะมีภูเขานะครับ อันนี้ก็คือแนวเขตแดนด้านหลังเป็นรั้วลวดหนามนะครับ ทางด้านหลังก็จะมีวิวภูเขาสวยๆนะครับ ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ก็อยู่ในแปลงที่ดินของเรานะครับ จะพาท่านผู้ชมเดินย้อนกลับไปทางด้านหน้า แต่เราจะเดินอยู่ฝั่งทางด้านขวาของแปลงที่ดินนะครับ เมื่อกี้เราเดินมาทางด้านซ้ายนะครับ ทางเจ้าของท่านก็ได้ทำถนนทางเดินให้นะครับ รอบสวนเลยนะครับ แนวกอไผ่นะครับ ก็จะเป็นแนวเขตแดนมีรั้วลวดหนามกั้นอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น สระนะครับ ที่ทางท่านเจ้าของขุดไว้นะครับ เพื่อจะได้นำน้ำจากในสระเนี่ยครับ ทำการเกษตรรดต้นไม้นะครับ แต่ตอนนี้น้ำ ไม่มีนะครับน้ำมีนิดเดียว ขุดเป็นร่อง เล็กๆนะครับแต่ลึกประมาณสัก3 เมตรน่าจะได้นะครับ ต้นมะม่วงนะครับก็ เยอะมากนะครับ อายุก็น่าจะหลายปีนะครับต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ร่มรื่นมากนะครับ เป็นสวนผลไม้ผสมนะครับ สามารถที่จะเก็บผลผลิตขายต่อได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงทางด้านหลังบ้านกันแล้วนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะ โทรติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ